อวัยวะอะไรที่ปัจจุบันเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมแต่เรื่องนี้มันเข้าหาตัวเราเสมอนะคนที่รอการบริจาคนะครับนี่คือตับนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคน และคนที่รอการบริจาคหัวใจเนี่ยแปดร้อยกว่าคน ตาเราไม่ดีไงสมมติมีคนเอามาให้เราอ่ะจะดีขนาดไหนการบริจาคมีอยู่สามอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าปอดคุณอ่ะสามารถเปลี่ยนได้ไตคุณก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าคุณเป็นโรคเคยรู้มาก่อนสมมติคุณเป็นอ่ะโรคปอดเราเป็นไตแล้วเราอยากเปลี่ยนอ่ะหาที่เปลี่ยนได้ไหมแล้วถ้าเปลี่ยนฟรีจะดีขนาดไหนที่ประเทศไทยฟรีไหมหรือว่าไงหรือว่ามีการบริจาคกันได้ไหม
อาจจะมีมั้งคะแต่ว่าน่าจะรอคิวนานมั้งคะ
เรื่องนี้เคยรู้มาก่อนและเคยสนใจมาก่อนไหมเกิดถ้าเป็นพวกเราหรือคนรักเราต้องการเปลี่ยนหัวใจอย่างเงี้ยแล้วมีการเปลี่ยนแล้วมีการบริจาคฟรีๆจะดีขนาดไหน
ดีมาก
ที่เมืองไทยมีการบริจาคเยอะไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลยทุกคนสำคัญมากต้องฟังแล้วเราเข้าใจจะดีมากเลยถามก่อนว่าอวัยวะอะไรที่ปัจจุบันนี้สามารถเปลี่ยนได้เคยรู้ไหม
รู้แต่หัวใจ
หัวใจ
ตาค่ะ
ตา
แล้วอะไรอีกอะคะอาจารย์รู้แค่นี้ค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังอ่ะให้จำง่ายๆเลยนะมาจากข้างบนก่อนนะหนึ่งมาก่อนตาสองปอดสามไตสี่ตับห้าตับอ่อนหกลำไส้เล็กที่เปลี่ยนได้แล้วจะเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ในประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงในต่างประเทศเป็นยังไงมาเล่ากันเดี๋ยวดูภาพนี้เห็นภาพคนนี้ไหมผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบแปดโชคดีได้รับการเปลี่ยนหัวใจเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่ตอนอายุสามขวบตอนแรกบอกว่าผมรอการเปลี่ยนอ่ะสี่ปี ในใจอยากมีชีวิตอยู่ต่อแต่ครึ่งหนึ่งคือหมดหวังแล้วว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่าเพราะรอมานานเขาบอกว่านี่มีภาพนี้เลยนี่คือภาพที่เขาให้ผมมาเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยตอนนอนอ่ะไม่กล้านอนหลับเพราะอะไรปะก่อนเปลี่ยนเพราะถ้าหลับไปแล้วกลัวไม่ตื่น
เพราะอะไร โอ้
เสียใจเฮ้ยฉันอยากมีชีวิตต่อแต่ฉันก็จะอยู่ต่อไหมคือครึ่งหนึ่งมีความหวังอีกครึ่งหมดหวังแล้วถ้าเป็นคุณถ้าเป็นญาติของเราเราต้องการเป็นไงเราต้องรอหมดหวังไหมล่ะตอนที่ยังไม่ได้หัวใจเนี่ยนะเขาต้องใช้เครื่องช่วยปั๊มหัวใจอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันหยุดเมื่อไหร่หัวใจหยุดเมื่อไหร่ไม่รู้ก็คือโหเสียใจต้องระวังให้ดีตลอดเลยหลังจากนั้นตอนอายุยี่สิบสามเขามีโอกาสได้เปลี่ยนหัวใจก็เลยทำให้มีชีวิตยืนยาวขึ้นมาได้นี่คือภาพตอนที่เขาเดินขึ้นบันไดเขาบอกเขาเดินขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมรู้เลยว่าหัวใจเนี่ยมันมีพลังในการเต้นมากขึ้นมาดูการบริจาคกันดีกว่าดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมแต่เรื่องนี้มันเข้าหาตัวเราเสมอนะเพราะอะไรตาเราไม่ดีไงสมมติมีคนเอามาให้เราอ่ะจะดีขนาดไหนปอดเราไม่ดีอะเปลี่ยนได้อะหรือไตเราไม่ดีเราเปลี่ยนได้อะจะดีขนาดไหนและได้รับการบริจาคจะดีขนาดไหนปัจจุบันนี้จะบอกให้ว่านี่ครับนี่ก็คือท่านไอกิฮิโร่คาซึมิผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องการเปลี่ยนอวัยวะแห่งประเทศญี่ปุ่นมาเล่าว่านี่ครับปัจจุบันนี้มีบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยมีการบริจาคอวัยวะถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเลยนะ
อืม
เมื่อเทียบกับประเทศญี่ปุ่นปีหนึ่งมีการบริจาคเท่าไหร่ไหมดูเหมือนเยอะแต่น้อยมากญี่ปุ่นบริจาคเท่าไหร่บ้างหนึ่งร้อยคนเท่านั้น
โอ้โห
น้อยมากแต่รัฐบาลญี่ปุ่นกันนี้กำลังจะเริ่มรณรงค์ให้มีการบริจาคแล้วดูนี่เห็นไหมครับว่าเมื่อสักครู่นี้ญี่ปุ่นเนี่ยมีการบริจาคอวัยวะร้อยคนเท่านั้นทำไมมีคนบริจาคน้อยขนาดนั้นใจแคบขนาดนั้นเหรอคำตอบคือไม่ใช่ ในนี้มีกราฟเขียนว่าคนอยากบริจาคเนี่ยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้วิธีการบริจาค ไม่อยากบริจาค ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยากบริจาค สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเหลือหลายแล้วนะมาดูต่อคนที่รอการบริจาคอีกคนนี่คนที่รอการบริจาคนะครับนี่คือตับนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนและคนที่รอการบริจาคหัวใจเนี่ยแปดร้อยกว่าคนและคนที่รอบริจาคปอดเนี่ยห้าร้อยกว่าคนรวมทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน คนถ้ามีการบริจาค สี่สิบ ล้านนี่เหลือเลยและทำไมถึงมีการบริจาคน้อยทั้งที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่การรักษาเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นที่หนึ่งของโลกเลยใส่ใจแต่ทำไมมีคนบริจาคน้อยล่ะ
อื
เออมันอยู่ที่ระบบอะไรดูกันนี่ครับนี่คือหลังบัตรประชาชนหลังบัตรประชาชนของประเทศฝรั่งเศสสเปนอังกฤษเนี่ยมีเขียนไว้ว่าเออเจ๋งมากเลยวิธีการก็คือการถ้าเราไม่ประสงค์ที่จะบริจาคอวัยวะให้เขียนถูกแต่คนส่วนใหญ่ขี้เกียจที่จะเขียนถูกไงก็แสดงว่าไม่ติ๊กก็แสดงว่าคุณเสียชีวิตก็มีการบริจาคโดยปริยายดีไหม
ดี
ของญี่ปุ่นมีการเขียนแบบไหนก็คือถ้าอยากจะบริจาคให้เขียนเงี้ยเขาขี้เกียจติ๊กไงเราอยากบริจาคแต่เราต้องมานั่งเขียนยังไงดีฉันหลงนั่นนี่คือปัญหาการเขียนหลังบัตรประชาชนเริ่มโดนลงใหม่ก็คือนะฮะถ้าประเทศไทยมีการทำแบบนี้ได้ก็จะเจ๋งเลยเป็นไอเดียในการแชร์กันมานะ
อาจารย์คะแล้วถ้าทำแบบนี้อ่ะ
อืม อืม
พวกญาติพี่น้องไม่ยอมล่ะคะ
ดีมาก ดีมากในคำถามที่ว่าญาติพี่น้องยอมไม่ยอมในนี้ก็มีเขียนมีอธิบายอีกว่าเข้าใจถึงญาติพี่น้องที่ไม่ยอมคือการเสียชีวิตมันจะมีอยู่สามอย่างการบริจาคมีอยู่สามอย่างหนึ่งการบริจาคจากการที่มีชีวิตเป็นๆอยู่ตัวเองสามารถบริจาคให้พี่น้องพ่อแม่ได้อย่างเงี้ยบริจาคเป็นๆแต่นี่เป็นการเสี่ยงเอาคนที่เสียชีวิตหรือสมองตายเนี่ยมาบริจาคดีกว่าไหม อันที่สองคือคนที่สมองตายแล้วคนที่สมองตายแล้วคือคนแบบไหนครับก็คือคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่สมองตายแล้วก็คือเลือดยังเดินอยู่แต่ตรงเนี้ยก็คือทางคุณพ่อคุณแม่ต้องเซ็นสัญญาให้กับคนอื่นหรือไม่ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือตอนที่เรามีชีวิตอยู่ในตอนนี้ในบัตรประชาชนถ้าเราไม่ติ๊กก็คือเป็นการบริจาคโดยปริยายแต่ในกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นและในศีลธรรมของญี่ปุ่นกับไทยน่าจะคล้ายกันก็คือในเมื่อสมองมันตายแล้วแต่ร่างกายยังเป็นอยู่ก็ถือว่าร่างกายยังเป็นอยู่เพราะฉะนั้นครอบครัวยังไม่กล้าเซ็นให้เพราะถ้าเซ็นเมื่อไหร่ก็คือการปิดชีวิตของญาติพี่น้องของเราก็เลยไม่กล้าเซ็นกันอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่แล้วในอีกกรณีหนึ่งก็คือเวลาถูกรถชนเสียชีวิตกระทันหันอย่างเงี้ยใครจะบริจาคแค่ยังเศร้าอยู่เลยจะบริจาคแล้วเซ็นบริจาคเลยก็ไม่อยากบริจาคให้ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือมีการเขียนบริจาคตั้งแต่ต้นเลยจะดีกว่าการบริจาคที่สองก็คือสมองตายแล้วแต่ร่างกายยังมีชีวิตอยู่นะจะมีการเลือดไหลเวียนอยู่พวกอวัยวะนั้นมันยังสดอยู่ก็เลยบริจาคได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นหลังเสียชีวิตเนี่ยกรณีที่สามเนี่ยหลังเสียชีวิตเนี่ยนะจะมีการบริจาคต้องด่วนกระทันหันมากไม่งั้นพอเสียชีวิตปุ๊บเลือดจะไม่เดินพอเลือดจะไม่เดินอวัยวะพวกนั้นจะใช้ไม่ได้แล้วจะใช้ได้แป๊บเดียวก็ใช้ได้บางส่วนเท่านั้นก็เลยมารณรงค์ให้กับเพื่อนๆว่านะครับในปัจจุบันนี้ถ้าเราอาจจะคิดว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรนะแต่ถ้าเราแชร์ไปเรื่อยๆเนี่ยบางคลิปนะที่ผมแชร์ทำให้คนดูเป็นล้านแล้วทำให้รัฐบาลหรือคนที่เกี่ยวข้องผู้ใหญ่หลายคนได้เห็นเขามีการเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละน้อยทีละนิดทีละน้อยเนี่ยการแชร์เนี่ยคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนเราอาจจะช่วยเรื่องการบริจาคอวัยวะอะไรไม่ได้ก็จริงแต่การแชร์เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนคนที่เกี่ยวข้องก็จะมีการลงมือมากขึ้นจากการบริจาคร้อยคนกลายเป็นพันคนเป็นหมื่นคนต่อไปคนที่อยากได้อวัยวะต่างๆก็จะได้อวัยวะที่พร้อมเราก็ทำให้เราเนี่ยต่ออายุกันแต่เพื่อนมีข้อหนึ่งคำถามนี้เหมือนกับไกลตัวเราลองคิดดูนะว่าถ้าญาติพี่น้องเราหรือเราเนี่ยต้องการอวัยวะกระทันหันแล้วเราไม่มีแล้วต้องรออีกสี่ปีรออีกห้าปีในนี้ที่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องการอวัยวะ หนึ่งหมื่นหกพัน คนแต่มีคนบริจาคแค่หนึ่งร้อยคนและหนึ่งในนั้นคือเราและหนึ่งในนั้นคือญาติพี่น้องเราต้องการอีกหลายคนส่วนใหญ่หมดหวัง และคนส่วนใหญ่คนที่ได้ก็คือน้อยคนมากในหนึ่งในร้อยแต่ที่เหลืออีกเป็นหมื่นๆคนต้องหมดหวังผิดหวังเราแค่ได้จากสิ่งที่เสียชีวิตแล้วมาต่อชีวิตเนี่ยแล้วคนที่ยินดีที่จะบริจาคเนี่ยแล้วมันต่อกันได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆขนาดไหนก็เลยเอาข้อมูลเนี่ยของประเทศญี่ปุ่นที่มีการรณรงค์ที่กำลังจะบริจาคเนี่ยให้มันมากขึ้น ถ้ารู้วิธีการรณรงค์ได้ดี แบบอเมริกา แบบฝรั่งเศส แบบอังกฤษเอามาใช้ได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศเรามาก น่าจะต่อชีวิตให้พวกเราได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ฝากคอมเมนต์ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับหนึ่งแชร์ก็เท่ากับว่าเป็นการช่วยเหลือหนึ่งครั้งนะเราไม่มีตังค์ไม่มีเงินแต่เราแชร์ได้เราช่วยกันครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ใหม่ต้องทำสิ่งใหม่ครับ